สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui กับรายการทำอาหารง่ายๆกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะชวนทุกคนทำเปียกข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเมนูที่ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 2 ถ้วยตวงค่ะ ใครไม่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็สามารถใช้เป็นข้าวเหนียวดำแทนได้นะคะ น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ แล้วก็ข้าวโพดหวาน 100 กรัมค่ะ โดยประมาณ 1 ฝักนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า 500 ml หรือว่า 500 กรัมค่ะ น้ำมะพร้าว 500 ml หรือว่า 500 กรัมค่ะ สุดท้ายก็คือใบเตย ปุ้ยนำใบเตย 4 ใบนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มัดแบบนี้ค่ะ ในส่วนผสมที่2นะคะ ก็คือส่วนผสมของกะทิราดหน้านะคะ ปุ้ยใช้กะทิขวด 300 ml หรือว่า 300 กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ใบเตย 4 ใบเหมือนเดิมค่ะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็พับเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาล้างข้าวไรซ์เบอร์รี่กันก่อนเลยนะคะ โดยปุ้ยจะล้างทั้งหมด 2 น้ำค่ะ เพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่ติดมากับข้าวนะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ถ้าใครไม่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็สามารถใช้เป็นข้าวเหนียวขาว หรือว่าข้าวเหนียวดำก็ได้นะคะ ส่วนตัวปุ้ยแล้วเนี่ยปุ้ยชอบข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขามีประโยชน์มากเลยนะคะ เป็นข้าวไม่ขัดสีจะมีไฟเบอร์เยอะค่ะ แล้วเอกลักษณ์ของข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือ เขาจะมีความกรุบข้างนอกนะคะ แล้วข้างในเนี่ยก็จะเคี้ยวหนึบๆค่ะ วันนี้ปุ้ยจะไม่แช่ข้าวนะคะ เราปุ้ยจะทำต้มเหมือนกับการหุงข้าวเลยนะคะ ส่วนถ้าใครใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ให้นำข้าวเหนียวมาแช่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ พอล้างข้าวสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มข้าวกันเลยค่ะ ใส่ข้าวลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าว ถ้าใครไม่มีน้ำมะพร้าวสามารถใช้เป็นน้ำเปล่าแทนได้นะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นต้มข้าวไรซ์เบอร์รี่จนกว่าจะสุกนะคะ หรือโดยประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ในส่วนนี้ถ้าใครอยากประหยัดเวลานะคะ สามารถนำข้าวไปหุงให้สุกก่อนได้นะคะ ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นำมาต้มนะคะ ตอนนี้ปุ้ยต้มจนข้าวสุกแล้วนะคะ ปุ้ยชอบกินแบบความกรุบนอกนะคะ แล้วก็ข้างในหนึบๆนะคะ ถ้าใครชอบให้เละกว่านี้ก็ต้มจนกว่าจะเละนะคะ อันนี้คือปุ้ยชิมแล้ว ปุ้ยพอใจแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่ข้าวโพดหวานลงไป แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยก็จะต้มต่อไปจนกว่าข้าวโพดหวานเขาจะสุกนะคะ เนื่องด้วยกระทะของปุ้ยเล็กเกินไปนะคะ แล้วปุ้ยก็เป็นคนที่ขยันน้อยค่ะ ปุ้ยก็จะค่อยๆคนแบบนี้ไม่ให้เขาหกลงไปนะคะ โดยการที่จะไม่เปลี่ยนหม้อค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะต้มจนกว่าข้าวโพดหวานจะสุกนะคะ นอกจากข้าวโพดหวานแล้วเรายังสามารถใส่มันเทศลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันม่วง มันแครอทหรือว่ามันไข่นะคะ หรือว่าจะเป็นเผือกก็ได้ค่ะ สุกแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของกะทิราดหน้ากันค่ะ ปุ้ยก็จะใส่กะทิลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มจนกว่ากะทิจะเดือดนะคะ พอกะทิเดือดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เปียกข้าวไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวอ่อนพร้อมเสิร์ฟค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หากมีข้อสงสัยก็พิมพ์มาถามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ปุ้ยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ